ค่ะสวัสดีค่ะตาบุญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณตาบุญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาบุญค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของตาบุญอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะตาบุญนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝัน ต้องสองสามมื้อแม่นบ่คะคุณตา
สองสามมื้อ
ค่ะ งวดรอบนี้คุณตาเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดก็มาฟังจากปากคุณตาพร้อมๆกันค่ะค่ะคุณตาฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าไปเห็นผัวเมียอยู่เถียงน้อยๆคือในโกนห้องนี่ล่ะลุกๆหม้องเขาอยู่เถียงเขาปลูก
ค่ะ
ค่ะ
คนก็บ่ทันแก่ดอกประมาณเช้ากว่านี่บัดผัวไอ้ยับเข้ามาใกล้มันก็คนแก่ว่าซั่นซะ
ค่ะ
เลยถามมันว่า ถามว่า เจ้าได้จักปีมัน มันย่างเข้ามาหามันไปนั่งอยู่พุ่น
อืม
เจ้าได้จักปี ได้เจ็ดสิบมันว่านะ
อืม
มันว่ามันได้เจ็ด
แม่เบิ่งก็คือจังบ่ทันเฒ่าบ่
ผัวมัน บ่ตอนเขาตอนเห็นมันที่แรกมันบ่แม่นเขามันมันเข้ามาใกล้ๆมันเป็นคนเฒ่าบักน่ะบักผัวน่ะ
ค่ะ
ก็มีซ้ำนั่นล่ะความฝันน่ะ
อืม
เพิ่นอยู่ในหูห้องนี่กับเมียเพิ่น
เออ
เพิ่นได้ปลูกเรือนปลูกซ่านไว้ในหั้นบ่
โอ้ เสียงน้อยๆหรอก ประมาณ
น้อยๆบางเบิดหญ้าสองไผ่สามไผ่นี่บ่
สี่สี่ไผ่ดอก
สี่ไผ่
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเราต่อกัน ห่างๆ
อืม ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดหยังกันคุณตาตอนฝันเห็น
จักจักไปพ้อเขาจั่งใดเขาก็ย่างไปย่างมาของเขา
อ๋อ ผัวเมียเพิ่นนี่อยู่นำกันแต่ว่าเพิ่นหั้นย่างไปย่างมาอยู่บริเวณเถียงน้อยที่เพิ่นอยู่
เออ เออ
เถียงที่เพิ่นอยู่นั่นก็
มันเป็นยามเว็นจั่งซี้นะเวลาฝัน
ค่ะ เถียงที่เพิ่นอยู่นี่ก็อยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง
อยู่ในหนองนั่นคือห้องแม่นเนาะค่ะเนาะ
เออ คือจั่งมัน
อยู่ในหลุบๆอ๋อ
ปลุกฝั่งห้องจั่งซี้นะ ทางหลังมันเป็นเป็นห้องน่ะนะ
ส่ำว่าปลูกเถียงง้อยหนองน้ำ
เออคล้ายๆจั่งซั้นน่ะนะ
ริมหนองน้ำเนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าแนมขึ้นมาเป็นป่าเป็นดงบ่
บ่เป็นแปลนไปเลยน่ะมัน
เป็น เป็นแปล
มีบ้านคนบ่
บ่
มีหลังเดียว
มันอยู่ผัวเมียมัน มันใส่ชุดขาว เสื้อขาวเมียก็นุ่ง เสื้อสลับสี กางเกงมันธรรมดาคือหมู่เรา
บ่รู้จักหน้าเพิ่นบ่ค่ะ
บ่บ่รู้จัก แต่ว่าคนงามเดะ เมียก็งามผัวก็งาม
คุณตานี่คิดว่าเจ้าที่บ่
แต่ว่ามันเหยาเข้ามาใกล้หวยบ่แม่นเด็กน้อยเนาะมันเฒ่าแล้วบ่กันนี่ว่า
ฮะคุณตา คิดว่าเจ้าที่เพิ่นบ่
ฮะ
คิดว่าเจ้าที่บ่
มันก็สิเป็นไปได้นะเพราะว่าเรา บ่เคยเห็นเขานะ
เพราะว่า
ค่ะเพราะว่าอายุ
เพราะว่าบ่เคยเห็นแต่บัดนี้ก็เห็นที่แรกก็หนุ่มเนาะ
อืม
หนุ่ม
เป็นคนหนุ่มเป็นเด็กน้อย
เมียนั่นเป็นเด็กน้อยสภาพเก่าอยู่
ประมาณว่าแว่น
อืม
ผัวที่เปลี่ยนหน้ามันถึงว่าว่าหน้ามันหลายคือเฮาเป็นบ่งามจังซี่
โอ
อ๋อหน้าเป็น
้
เราเป็นบ่งามเป็นคน
เม็ดงาม
น่ะ
แก่ไปจังซั่นนะ
หน้าเป็นตาย้านขึ้นเรื่อย
ๆแบบแบบหน้าเพิ่นเป็นบอมๆบุบลุกบอมๆ
เออ เออบ่งามเห็นบ่แต่กี้
บอมๆแบมๆอืม
เออหน้าลายเขาเอิ้น
ค่ะ
หน้าลาย
หน้าลาย
เออแต่ว่าคนขาว
คุณตาไปกับไผคะในความฝัน
ไปผู้เดียวนี่
ย่างไปไปพ้อเพิ่น
ไปจั่งใดจั่งไปพ้อเขา
ไปพ้อเขาเขาก็พ้อคุณตาเขาก็ย่างมาหาคุณตาเลย
บ่ก็คุยกันเขาก็จักเว้าหยังว่าซะ
ค่ะ
คือจั่งถามกันนี่ล่ะแต่ม่วนน่ะบ่จำคำเว้ากันนะ
จำบ่ได้เนาะค่ะ
จำแต่ว่าบัดมันมันมาเว้านำน่ะก็จักมันเว้าหยังตอนเราเว้ากับมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ๆค่ะ
บัดมันก็ไปนั่งอยู่ประมาณห้าเมตรห่างกัน
ค่ะ
เลยก็อยากถามนี่ที่แรกมันหนุ่มนะ
ค่ะ
มันก็เลยไปนั่งอยู่เจ้าอะไรจักปีเจ้าของก็เลยว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบมันว่ามันนั่งสั่นหัวเขา
ค่ะ
นั่งย่อๆน่ะ
ค่ะ
ก็มีเท่านั้น
ก็ที่แรกก็เป็นเด็กน้อยก็บ่คิดว่าสิหน้าลายเป็นตาย้านแม่นบ่
เออ
คุณตาเห็นบาดนี้พ่อว่ามันคือแปลกแท้คือบ่แม่นเด็กน้อยคือบ่หันจังซี่บ่ค่ะ
เออเออทำนองนั่นแหละยังว่าได้ไปถามอายุมัน
ค่ะก็เลยสนใจอยากถามเบิ่ง
เอออยากถาม
เป็นหยังคือเป็นเด็กน้อยก็ได้ผู้เฒ่าก็ได้จังซี่บ่
ค่ะ
เออ ก็เลยถามโอ้เจ้าของคิดในใจแต่บ่ปากอายุมันหลายหลายเติบเจ็ดสิบเกียบซ้ำกูตัวนี้
อืม อื
ค่ะค่ะ
มค่ะ
ก็เลยบ่ปาก
ค่ะ
ค่ะ
มันกับเมียเพิ่นได้เว้านำบ่คุณตา
เว้าอยู่หั้นเว้าจำคำบ่ได้ย่างย่างเว้ากันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ธรรมดานี่นะก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกของมันในเถียงอะนะย่างอยู่นำกะลางก็ดี
ค่ะ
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 เอ้าคุณตาคิดไปได้บ่ว่าผู้หญิงคนนั้นสิมาเป็นคนรับใช้หรือว่าปฏิบัติแบบว่า
บ่เมียมันเลย
อื
เมียเลย
ม
เมียเลย
ค่ะ
ผัวเมียมันเลย
เป็นผัวเป็นเมีย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าผัวนี่ส่งส่งใส่ชุดขาวเหมือนสิจำศีลแม่นบ่
เออทำนอง
ค่ะ
ค่ะ
แต่งตัวดีเบิด
ค่ะ
อืม
หน้าตาสดใสเบิดว่าซั่นซะ
ค่ะ
แต่แต่ว่าไปอยู่เถียงร้าง
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเมีย
พ่อ
เถียงก็เถียงมันนะ
เมียเพิ่นนี่ เมียเพิ่นนี่ใส่เสื้อนี่สลับสีบ่ค่ะ
เมียมันก็มีสีขาวๆคืออ่านุ่งมัน
เป็นลายๆบ่ค่ะ
เป็นสีเขียวๆอ่อนๆไปนะแต่งตัวบ่คือคนอยู่ในป่าหรอกคือคนในเมืองในนาเฮานี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เมียนั่น
เออผู้เมียทั้งผัวน่ะล่ะ
ผัวนั่นใส่ชุดขาว
ผัวนี่ใส่ชุดขาวหน้าตาดีคือกันตอนเห็นมันทีแรก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คนงามทั้งผัวทั้งเมียเลย
แปลกใจบ่คุณตาว่าคนผู้บักไคหนึ่งพากันมาอยู่หยังอยู่ในป่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็บ่ได้คิด บ่ได้คิดไป
คือแปลกใจแต่ว่ามันเปลี่ยนหน้าได้แม่นบ่
มันเปลี่ยนหน้าตอนมายับเข้ามาหาเรา
ค่ะ
ค่ะ
จากหนุ่มเป็นเฒ่าเนาะ
มันมากึ่งเบิ่งจั่งซี้เจ้าของก็เบิ่ง
กึ้งหน้า
จ้อง
มันคือเออ
ใส่เลย
มันคือแก่คือบ่แม่นคนมาหันจั่งซั้นน
อืม
ค่ะ
ะ
แนมมึงไกลๆก็ยังหนุ่มบัดถ้าเข้ามาใกล้ๆแล้วเฒ่าแล้ว
เออเฒ่าแล้วยังว่าได้ถามอายุมัน
เปลี่ยน
ค่ะเพิ่นว่าจักปีก็
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปี
บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขคุณตา คุณตาฝันแบบนี้คุณตาสิตีเลขตีเป็นตัวใด
บ่รู้ติแต่ว่ารู้ว่าลืมสิแม่นเลขคือมันว่าบ่เจ็ดสิบ
อ๋ออายุ
บัดบัดเราเมื่อขึ้นมาเราจั่งรู้ว่าเราฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นอายุของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
ตาก็สิเอาอายุเลย
บาดนี้สิเว้าความหนึ่งให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
มาฝันใหม่อีกเดะ
ค่ะ
มาฝันใหม่จักไปหยังคนหลายขนาดคือมีการมีงานบาดนี้ย่างมานำคันแคคือยามฝนนะ
ค่ะ
ขอตัวหนึ่งมัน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 นอนมีท้องว่าซะแอ้ใส่ขี้ดินพุ่นเดะ
อ๋อครบ
เจ้าของก็ย้านมันย้านมันหนีสิเอามันเลยเอาตีนนี่เหยียบ
คุบเอา
เหยียบเหยียบแล้วก็เอามือส้นส้นเขาจับ
อ๋อเหยียบไว้ อืมจับได้บ่
ค่ะ
ไล่
ได้
นี่ตัวนี้ตัวตัวนี้ก็ปัญหาสูง
อืม
คันคันเฮาฝันคิว
สูง ค่ะสูงสูงค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะคุณตาฝันฝันแนวนี้มักสิเข้าเด้
มานี่ มานี่ก็เลยบอกจริงๆตัวมีดนี่ก็ได้จักไล่มาแต่ไสอีก
ค่ะ
มันเป็นกบหาตัว
อ๋อเป็นกบหาตัว
อืม
นี่ตัวงามเลยปีนท้องมาเอาจนทันเลย
อืม
ค่ะแต่ว่าฝันเห็นเขียดหรือว่ากบคุณตาสิมักแม่นเข้าคืองวดก่อนนี่ค่ะแปลก
เออ แต่ว่าคันแปลง่ายๆก็คิดว่าห้าห้าห้าเก้านี่
ค่ะแปลก
ห้าห้าเก้าเพราะว่าอันเฮาเหยียบไว้ก็ห้าเนาะค่ะคุณ
อืม
เออ
ตากบมันก็เป็นเก้า
คันคันมันคิวอีหลีมันก็ซื้อง่ายๆ
มือก็สิห้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะห้าห้าเก้าเนาะ
เออ
หรือว่า
หรือว่าสิเอาอัน
ตีนนี่ก็หาหรือว่าตีเป็นจับก็ได้
เก้าใส่กลาง
เออสั่นก็ได้
ค่ะหรือว่าสิเอาเก้าใส่กลางห้าเก้าห้าก็ได้เนาะ
เพราะว่า ถ้าเราฝันคิวมันสิวนเวียนแน่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อื
ความหมายมีเท่านั้นล่ะ
มค่ะ ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันดีฝัน
โอ้ก็ดีใจเลย
อืม
โอ้ไรดีที่แรกตกใจไรบ่น้อไรบ่น้อนะ
ค่ะ
ย้านเพิ่นหนี
เออ
ย้านกูบ่ทัน
มันก็นิ่งของเพิ่นมีใส่คันแท้คือยาม
ค่ะ
ค่ะ
ฝน
ค่ะ
คันแท้คันแท้มันเป็น
ค่ะ
โอ้โอ้เต้นนี้แล้วว่ะ
บ้านนี้ ค่ะคุณตาหลังจากที่ฝันเห็นผัวเมียปุ๊บอยู่ เถียงไร่เถียงนานั่นก็มาฝันตัวนี้ต่อบ่ค่ะ อันเดียวกันบ่
บ่มันฝันคนละมื้อ
คนละมื้อ
อ๋อฝันคนละมือ
ค่ะค่ะคนละมือเนาะ
คนละมื้อยังว่าเว้าให้
ค่ะ
แต่ว่าเว้า
สุดๆฟัง
ค่ะ
สู่ฟังเนาะค่ะ
แต่ว่าฝันเห็นกระท่อมทุกอยู่ในห้องก็เป็นตัวหนึ่งเนาะตัวนั้นเพิ่นว่าเจ็ดสิบปี
ค่ะ
แต่ว่าเกี่ยวข้องกับกบนี่คือบ่ได้คะนิ่งกับกบกับเขียดน่ะนะ
ค่ะ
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 โตโตมันสำคัญอยู่
ค่ะ
คันเราฝันคิว
ค่ะ
เพราะว่ากบนี่ก็ห้าตัวแล้ว
ห้าตัวกบนี่ก็คิดว่าเป็นเก้า
น้ำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ น้ำกบนี่ก็เก้า
น้ำเก่า
เอามือไปจับอีก
ก็หาตีนก็หา
เหยียบเหยียบ
เหยียบ
ดีแต่ได้เหยียบ
ค่ะ
สองมือส้นๆคันสิเงื้องขึ้นโลดก็ย้านมันหลุด
พยายามเพิ่นเต้น
เออหลุดก็จับมันได้อีหลีโอ้ได้อีหลีว่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ตัวนี้แล้ววันจะจักอยู่มาจะใช้
ทั้งว่าแต่ไส
ได้ร้ายเอาเอง
เขาเข้าเข้าเข้าวังมาหาโต
ค่ะ
อืม
นี่นะ
ค่ะ
ฝันตัวนี้ฝันรุ่นหรือฝันก่อนค่ะ ฝันเห็น
ฝันรุ่นรุ่นโตโต
ฝันเห็น
ผัวเมีย
ฝันเห็นผัวเมียแล้วก็มาฝันเห็น
ค่ะค่ะ
ฝันขึ้นบ้านนี่นะ
กบ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะบัดนี้อายุคุณตานี่จักปีแล้วค่ะ
เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ปีนี่นะ
เต็มปีนี้เลยบ่
เออเต็มปี
เจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะเนาะตอนนี้ตัวเลขที่คุณตามักนี่มักตัวใดแห่งในความฝันสองฝันนี่
หรือมักทั้งสอง
เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็มักอยู่
เจ็ดศูนย์
อืม
เที่ยมันแม่นของเขา
ค่ะ
ค่ะ อายุของผู้ชายผู้นั้นเนาะ
แต่ว่า หาเก้าเก้าหานี่ก็มักอยู่มักหาเก้าหลายกว่า
ค่ะ
อ๋อ มักห้าเก้าหลายกว่าเจ็ดศูนย์
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาบุญเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสิบนี่เป็นอายุของผู้ชายเนาะค่ะที่คุณตาเพิ่นฝันเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะห้าห้าเก้าค่ะเป็นเลขกบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เจ็ดสิบห้านี่เป็นอายุของคุณตาบุญค่ะห้าห้าเก้านี่เป็นเลขที่คุณตาบุญเพิ่นตีให้ที่ว่าฝันเห็นกบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝัน ของคุณตาบุญค่ะฝันในชุดแรกนี่ฝันเห็นผู้หนุ่มกลายเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเรือนอยู่ห้องค่ะอยู่ในรูห้วยรูห้องค่ะท่านผู้ชมกะผู้ชายผู้นั้นก็เว้าอายุเจ้าของออกมาว่าเจ็ดสิบปีค่ะคุณตาเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็นเจ็ดศูนย์แล้วก็ความฝันที่ว่าฝันว่าได้จับกบก็เลยตีเป็นห้าห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม อายุ เจ็ดสิบห้า ปีเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ